ก่อนปีใหม่ซื้อไม่หยุดซื้อไม่หยุด
โอ้โห เบิกมารอแล้วไม่ต้องกลัวมาเหอะมีอีกก็ซื้ออีกอะ
มาเรื่อยๆอันนี้อะไรบ้างเนี่ย
นี่ครับ นี่ก็เจ้าคุณนอ13นะครับหันข้าง นี่เหรียญสวยเลยนะครับเจ้าคุณนอแบบนี้ใครมีแบบนี้ก็ยังรับเช่านะหลักพัน แล้วก็อันนี้ครับชนะจนนะครับ ชนะจนหลวงปู่ทิมเนื้อเงินนะครับลงยานะครับยาแดงแบบนี้ก็ใครมีรับเช่าเหมือนกันนะครับแล้วก็อันนี้
ลงยาแดง
เป็นพญาพิชัยดาบหักนะครับอุตรดิตถ์แบบนี้ใครมียินดีรับเช่าหลักพันเหมือนกันนะครับ ส่วนนี้นะครับอันนี้ไว้ที่หลังดีกว่าไฮไลท์แล้วก็อันนี้ก็จะมีนี่ครับ พ่อเอียนะครับ พ่อเอียวัดบันดาลนะครับแบบนี้ก็ยินดีรับเช่าหลักพันเหมือนกัน ส่วนนี้นะครับ ไข่ปูไป2นะครับจอบไข่2รุ่น2นะครับแบบนี้ใครมียินดีรับเช่าหลักพันเหมือนกันนะครับผลงานวันนี้แล้วก็จะมี25ศตวรรษกล่องเดิมแบบนี้ดูเข้มขลังเลยนะดูเข้มขลังเลยแบบนี้ก็ยินดีรับเช่าเหมือนกันนะครับ
กล่องเดิม
ไฮไลท์ของวันนี้ครับ นี่ครับแม่ทัพครับเหรียญแม่ทัพแบบนี้ครับ
เนื้อเงินด้านหลังหน่อย
เนื้อเงินแต่สภาพก็ช้ำๆนิดนึงนะครับก็ใครมีแบบนี้ก็ยินดีรับเช่าเหมือนกันนะครับ พระนะครับเกจิอาจารย์ยอดนิยมนะครับสำหรับวงการพระเครื่องในทุกหลวงพ่อนะครับ ที่เล่นแล้วนะครับมาได้เลยผมซื้อนะครับทุกระบบแล้วก็ราคามาคุยกันเอาเป็นว่าสมเหตุสมผลเราก็คุยกันถ้าเกิดสมมติไม่ซื้อไม่ขายไม่กดกันนะครับ ยินดีรับซื้อนะครับยันถึงตลอดหลังปีใหม่เลยนะครับเบิกมารอแล้วใครที่อยากได้เงินสดนะครับหรือมีพระเครื่องแปลเปลี่ยนเป็นเงินสดก็เชิญที่ร้านได้เลยไก่ซีดีให้บริการเปิดบริการ 10 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นของทุกวันวันนี้ก็ต้องขอตัวเพียงเท่านี้สวัสดีครับ
นี่แข่งกับคาฟอร์แคสเลยอ m มเลตฟอร์แคส
คาฟอคัส